ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับโกวิทสกิดข่าวหนึ่งกันเหมือนเคยนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็มีข่าวที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทสกิดข่าวหนึ่ง เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงสาระน่ารู้ต่างๆอีกมากมายนะฮะที่จะนำมา ให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังได้รับชมกัน นะฮะสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็มี ประเด็น ข่าวนะฮะที่จะนำ เสนอให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ได้รับฟังกันนะฮะก็จากการที่นะฮะ ได้มีการหยุดยิง กันไปนะฮะระหว่าง ไทยและกัมพูชานะฮะ ก็มีการปล่อยเชลยศึก ทั้ง สิบแปด คนนะฮะกลับกัมพูชา นะฮะ ทางผู้นำฮุนฮุนเซนนะครับก็ออกมา ต้อนรับขับสู้นะฮะบริจาคเงิน ช่วยเหลือนะฮะต่างๆมากมายรวมไปถึงกษัตริย์ของกัมพูชาก็ มีการบริจาคเงินมอบเงินให้นะครับ ด้วยความอบอุ่นนะครับ แต่จากนั้นนะฮะก็ได้มี เชลยศึกนะฮะใน สิบแปด คนนะครับก็ได้ออกมา แฉ นะครับ ว่า เงินบริจาคนะครับ ที่ได้รับนะครับ ก็ถูก รัฐบาลปล้นเงียบนะฮะ ก็ไม่เหลือ ถึงมือแม้แต่บาทเดียว นะครับก็เลยต้องออกมา แฉยับนะครับ เฉลยเขมรนะฮะพอถึงบ้านปุ๊บรีบอัดคลิปแฉทันทีนะฮะเงินบริจาคหายเกลี้ยงโดนรัฐบาลปล้นเรียบนะฮะไม่เหลือถึงมือแม้แต่บาทเดียวนะฮะ ก็เป็นสนามโจรไม่ทิ้งแถวนะฮะวงการทหารเขมรเน่าเฟะนะฮะ จนหนอนขึ้นนะฮะ ความจริงที่สุดอัปยศถูกเปิดโปงโดย อดีตเฉลยศึกนะฮะที่ประเทศไทยปล่อยตัวกลับบ้านไปนะฮะแทนที่จะได้กลับบ้านไปกอดลูกกอดเมียอย่างมีความสุขกลับต้องออกมาอัดคลิปแฉ ทางน้ำตาว่าเงินบริจาค ที่พี่น้องชาวเขมรและผู้ใจบุญ ฝากมาให้นะฮะถูกมือมืดในกองทัพอมเงียบนะฮะไม่เหลือถึงมือ แม้แต่บาทเดียวนะฮะฮุนเซนนะครับปั้นภาพเชลยศึกทั้ง สิบแปด คนนี้นะครับให้เป็นฮีโร่กู้ชาติออกสื่อใหญ่โตนะฮะแต่พอลับหลังกลับปล้นเงินเยียวยาทหารของตัวเองแบบหน้าด้านๆนะครับนี่หรือคือผลตอบแทนของคนที่ยอมเสี่ยงตายนะครับบอกได้เลยว่าเกินคำบรรยายนะครับซึ่งเชลยศึก คนนี้นะครับก็ออกมาพูดต่ออีกว่าสู้ประเทศไทยไม่ได้นะฮะเลี้ยงดีจนไม่อยากกลับบ้านขณะที่อยู่ประเทศไทย นะครับทหารเขมรกินอิ่มนอนอุ่น สุขภาพแข็งแรงดี มีหมอมารักษานะครับแถมยังกล้าที่จะให้หมอทำฟันให้ฟรีก่อนกลับบ้านอีกต่างหากนะฮะ ก็สะท้อนให้เห็นมาตรฐานความเป็นมนุษย์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว ประเทศไทยนะฮะดูแลเชลย ศึกนะฮะตามหลักมนุษยธรรมสากลเป๊ะๆเลยนะฮะแต่พอกลับถึงมือผู้นำชาติตัวเองดันถูกส่งกลับไปแนวหน้าทันทีแถมโดนโกงเงินจนหมดตัวนะฮะงานนี้ใครกันแน่ที่เป็นปีศาจตัวจริง หลอกใช้แล้วทิ้งนะฮะ ชะตากรรมทหารเขมรน่าสมเพช นะทันทีที่เท้าแตะแผ่นดินแม่แทนที่จะได้พักฟื้น ฟื้นฟูจิตใจนะครับกลับถูกยัดเข้ากรมกองต่อทันทีเหมือนผักป่านะฮะส่วนเงินบริจาคที่ให้เชลยศึกก็หายสาบสูญไปกับสายลม จนต้องออกมาอัดคลิปนะฮะขอให้คนช่วยแชร์นะฮะเพื่อเงินจะลอยกลับมานะครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงนะฮะ ว่าอย่าไว้ใจผู้นำหน้าเงินที่เห็น ทหารเป็นแค่เครื่องมือเพื่อรักษาอำนาจและบ่อเงินบ่อทองส่วนตัวนะครับ นั่นก็เป็นทหารเชลยศึกที่ประเทศไทยส่งกลับกัมพูชานะครับหลังจากที่ได้เข้าพบกับผู้นำอย่างฮุนเซน และได้รับเงินบริจาคมากมาย นะฮะทั้ง มีพี่น้องประชาชนชาวเขมรบริจาคมานะครับสุดท้ายก็โดนอมเงินไปหมดตัวเลยนะฮะ แถมยังต้องไป ชายแดนต่อทันทีนะฮะแทนที่จะได้พักฟื้นนะฮะฟื้นฟูจิตใจ ได้อยู่กับพ่อแม่ลูกเมีย เห็นไหมนะครับว่านะฮะผู้นำพ่อลูกฮุนเซนคนนี้ นะครับร้ายขนาดไหนนะฮะมันไม่เคยสนใจทหารเลยนะฮะมันสนใจแต่เรื่องของมันอย่างเดียวนะฮะส่วนทหารที่ถูกเกณฑ์มาเพื่อไปรบที่ชายแดนนะฮะก็ถูกหลอกให้ไปตุยฟรี มิมิมิฉะนั้นนะฮะ ถึงไม่กล้าแจ้งยอดทหารที่เสียชีวิตจริงๆนะฮะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง พอลูกฮุนเซนนี้ฮะกลัวจะเสียเงินเสียทอง นะครับก็น่าเห็นใจทหารเขมรนะที่เสียชีวิตนะฮะที่ออกไปรบจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับสวัสดิการอะไรจากฮุนเซนอีกนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กัมพูชานะฮะข่าวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเห็นบอกว่าที่พนมเปญเดือดลุกเป็นไฟนะครับทัพเขมรเปิดศึกรบกันเองจนทำให้ฮุนเซนผวากลัวถูกปฏิวัติสั่งล็อกดาวน์ทำเนียบนะครับเรื่องพีคนะฮะไม่ได้จบแค่ที่ชายแดนนะฮะแต่มันลามไปถึงพนมเปญแล้วนะครับกลิ่นอายการกบฏแรงมากนะฮะตอนนี้ทหารชั้นผู้น้อยเริ่มหันปากเข้าหลาม กลับมาหาผู้นำตัวเองนะฮะเพราะอะไรหรือครับแล้วก็เพราะว่าพวกเขานะฮะเริ่มคิดได้ว่าเพื่อนตุยฟรีในขณะที่นายพลแกล้งป่วยนอนห้องแอร์ เงินเดือนไม่ออกข้าวไม่มีกิน ความน้อยเนื้อต่ำใจนี่แหละคือเชื้อเพลิงชิ้นดีนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะฮะท่อน้ำเลี้ยงจากจีนเทาและแก๊งสแกมเมอร์ ที่เคยส่งสวยให้นายพลนะฮะก็ดันมาโดนประเทศไทยบอมนะฮะนายพลไม่มีเงินเลี้ยงลูกน้อง นะครับ ความจงรักภักดีก็จบลงนะครับตอนนี้มีข่าวลือว่าหน่วยรบพิเศษ บางหน่วยนะฮะเริ่ม ก่อคลื่นใต้น้ำนะฮะเตรียมกลับไปทวงความยุติธรรมที่พนมเปญ นะฮะแทนที่จะ รบกับไทยนะครับ สถานการณ์ในพนมเปญตึงเครียดระดับสิบริกเตอร์นะฮะผู้นำฮุนเซนตอนนี้ผวาหนักนะฮะไม่กล้านอนบ้านพักประจำนะครับต้องย้ายไปนอน ทุกคืนนะฮะที่อื่นนะฮะแบบ ระแวงเลยนะฮะไม่กล้าที่จะ นอน ที่บ้านตัวเองนะครับ รวมไปถึงระแวงแม้กระทั่ง บริการตัวเองนะฮะกลัวโดนเสียบข้างหลัง นะครับแต่ตอนนี้นะฮะเศรษฐกิจกัมพูชาก็ดิ่งเหวของแพงน้ำมันพริก ในตลาดพุ่งขึ้นถึง สามถึงสี่ เท่าตัวนะครับ ประชาชนนะฮะของกัมพูชาตอนนี้นะครับก็ออกมากวาดอาหารจนเกลี้ยง บนชั้นวางของในห้างนะครับเพราะความกลัวนะครับ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือสภาวะรัฐล้มเหลว รัฐบาลคุมอะไรไม่ได้แล้วนะครับถ้าฮุนเซนแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ ม็อบปากท้องนะก็จะกลายเป็นม็อบขับไล่แน่นอนนะครับส่วนประเทศไทยเรานะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ หน้าที่จบแค่นั่งดูบนอัศจรรย์ นะครับปล่อยให้กลไกธรรมชาติทำงาน ให้คนกัมพูชาจัดการ ล้างบ้านของตัวเองนะครับ เราไม่ต้องไปเปลืองกระสุนแม้แต่นัดเดียวนะครับ นั่นก็เป็นข่าวที่หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรกันมาบ้าง ไปที่ท่านแรกนะฮะท่านแรกก็บอกว่าขอให้เป็นจริง นะครับท่านต่อมาก็บอกว่าเป็นข่าวที่ดีมากนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าคำสาปวรมันกำลังทำงานนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นจริงถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าขอให้ประเทศไทยเราทหารไทย อยู่เย็นเป็นสุขนะครับท่านต่อมาท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับก็บอกว่าสาธุสาธุ ขอให้เป็นจริงนะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับที่คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็น อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่รับฟัง ประเด็นข่าวที่หยิบยกมาเล่าให้กับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน นะฮะก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ